สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9 โมงกว่าๆเนาะ เรามาถึงทุ่งนาแล้วตอนนี้ทุ่งนาริมห้วยเพื่อน ตรงนี้เป็นทุ่งนาติดๆกับลำห้วยเนาะของบ้านเราเพื่อน เรามาดูสวนถั่วเนาะเพื่อนชาวบ้านปลูกถั่วในทุ่งนาเลยตรงนี้ จะใช้รั้วลวดหนามล้อมรอบๆเนาะเพื่อน ก็จะปลูกถั่วเพื่อนนี่ เป็นถั่วฝักไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เนาะเพื่อนเขาเรียกว่าถั่วอะไรเนาะนี่ฝักลายๆแบบนี้เนาะเพื่อนนี่ จะเป็นลายเสือหรือเปล่านี่ถั่วนี่ ปลูกเต็มทุ่งนาเลยเพื่อนสองแปลงนี่ มีสายยางอยู่แถวบ้านน่าจะปั๊มน้ำมาจากสูบน้ำมาจากสระน้ำแถวๆนี้เนาะ มารดถั่วเพื่อนนี่ โอ้ถั่วสวยมากกำลังออกดอกออกผลเลยตอนนี้นี่ ออกดอกเต็มทุ่งนาเลยนี่ตอนนี้เพื่อน ถั่วสวยมากเลยนี่ เจ้าของไปไหนเนาะเมื่อวานยังเห็นยังไม่ได้ถ่ายเนาะวันนี้มาไม่มีเจ้าของ แต่เราก็ลงมาถ่ายก่อนเนาะ โอ้กำลังออกลูกเลยถั่วนี่กำลังออกลูกเต็มทุ่งนาเลยถั่วนี่ออกฝักเต็มทุ่งนาเลย ปลูกถั่วตอนหน้าแล้งเพื่อนๆปลูกตอนหน้าแล้งหลังเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ ไม่แน่ใจว่าปลูกกี่เดือนเพื่อนนี่ออกลูกแล้วตอนนี้ ออกดอกเต็มเลยเพื่อนนี่ ช่วงหน้าแล้งก็ปลูกได้เนาะทุ่งนาว่างๆอยู่ เรายืนถ่ายเรายืนอยู่บนคันนาเพื่อนตอนนี้ ทุ่งนากว้างใหญ่เลยเป็นแปลงถั่วของชาวบ้านเนาะ ตรงนี้เพื่อน วันนี้ลมแรงนิดนึงเนาะตอนเช้าๆเราก็เดินผ่านมาตรงนี้มาเลยห้วยมาข้ามลำห้วยมาก็ถึงตรงนี้พอดีเพื่อน เราก็มาเก็บภาพบรรยากาศในทุ่งนาสวนถั่วให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ เป็นถั่วลายเพื่อน แปลงใหญ่ๆเลยเพื่อนนี่ ตรงนี้ก็จะมี3แปลงเพื่อน ปลูกแบบธรรมชาติเลยเพื่อนไม่ใช้สารเคมีเนาะ อาศัยน้ำจากลำห้วยจากสระบ้างอะไรบ้างรดเอาเนาะแต่ละวัน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งแต่ตามทุ่งนาก็ถ้ารดน้ำก็ จะอยู่ได้เนาะถั่วก็ไม่ค่อยใช้น้ำเยอะเท่าไหร่เพื่อน ถั่วแบบนี้เขาก็ขึ้นเองตามธรรมชาติได้เวลาปลูกก็ เราก็เคยปลูกเพื่อนในทุ่งนาไม่ต้องรดน้ำก็ได้เนาะ แต่ถ้ารดน้ำก็ดีเหมือนกันเนาะเขาจะออกดอกเยอะ แต่ถ้าปลูกไว้กินก็ไม่ต้องรดน้ำเพื่อนหลังเกี่ยวข้าวก็ปลูกได้เลย โอ้กำลังออกดอกเต็มเลยเพื่อนกำลังออกดอกออกผลเต็มหมดเลยถั่วนี่ ออกลูกเต็มไปหมด เจ้าของอยู่ตรงไหนเนาะตอนนี้แอบถ่ายแล้วถ่ายถั่วแล้ว <laughs> เป็นลูกลายๆแบบนี้เพื่อน เราก็ ไม่รู้ว่าเป็นถั่วอะไรเนาะแต่เป็นลายสีแดงๆนี้ เป็นลายแบบนี้เนาะนี่ เป็นลายเสือหรือเปล่า <laughs> ออกลูกเต็มเลยตอนนี้ ออกดอกเต็มสวนเลยเต็มทุ่งนาเลย บังเอิญมาเจอเพื่อนจริงๆเรามาถ่ายสวนข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดในทุ่งนาแต่ว่ามาเจอถั่ว แปลงถั่วก็เลยถ่ายให้เพื่อนได้ชมกันตอนเช้า ตอนนี้กำลังออกดอกออกผลเต็มทุ่งนาแล้วถั่ว ของชาวบ้านที่นี่เนาะ ช่วงหน้าแล้งก็จะขายดีเนาะเพื่อนนี่ พืชผัก ตามธรรมชาติเนาะขายดี ปลูกตามทุ่งนาไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อนเป็นปลอดสารแน่นอน 100% เป็นถั่วลายเพื่อน ถั่วฝักสั้นเนาะไม่ได้ฝักยาวเพื่อน เดี๋ยวเป็นถั่ว อะไรเดี๋ยวเราไปค้นหาอีกทีหนึ่ง ว่าชื่อถั่วอะไร <laughs> เราบังเอิญมาเจอไม่ได้ตั้งหลักเพื่อนเราเห็นก็เลย เอ๊ะเราถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่าเนาะเผื่อเพื่อนๆตอนช่วงหน้าแล้ง อยากปลูกถั่วในทุ่งนาก็ปลูกได้เนาะ ไม่ต้องรดน้ำ แต่ ชาวบ้านที่นี่เขารดน้ำเพื่อนตอนเดือนเมษานี่ ถ้าปลูกตอนช่วงหลังเกี่ยวข้าวเดือนธันวาอะไรนี่มกรานี่ไม่ต้องรดน้ำแต่ถ้าถึงเมษาแล้วดินแห้งมากเพื่อนต้องรดไม่รดไม่ได้เนาะ ถ้าปลูกทันช่วงหน้าหนาวก็ไม่ต้องรดเพื่อนตอนเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆไม่ต้องรด โอ้ กำลังออกดอกออกผลเต็มทุ่งนาเลยถั่วนี่น่าจะขายได้เยอะอยู่เนาะสองแปลงใหญ่ๆเลย มัดเล็กๆก็มัดละ10 บาทเนาะขายตามหมู่บ้านเพื่อนไม่ต้องไปขายไกลขายแค่ในหมู่บ้านก็ขายได้ กำลังออกดอกเต็มทุ่งนาเลย เยอะมากเพื่อน อันนี้เรายืนตากแดดอยู่กลางทุ่งนาเลย เพื่อเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูตอนเช้าเนาะ แดดแรงมากวันนี้แต่ว่ามีลมนะเพื่อนมีลมพัดมาเย็นๆแล้วก็สู้ยืนตากแดดอยู่ตรงนี้ก่อนถั่วในทุ่งนาเนาะ แบบประหยัดน้ำมันเพื่อน ถั่วแบบนี้ตำอร่อยเพื่อนนี่ ถั่วลายๆแบบนี้ตำอร่อย เป็นฝักสั้นเนาะไม่ยาวนะเพื่อน กำลังตำอร่อยเลย ถ้าจะกินจิ้มน้ำพริกแล้วก็หรือตำเนาะเพื่อนใช้ตำถั่วหรือว่าจิ้มน้ำพริกก็อร่อยเนาะ มันจะกรอบรสชาติก็จะหวานๆนิดหนึ่งเนาะไม่เหมือนถั่วฝักยาวถ้าถั่วฝักยาวฝักจะแข็งนิดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นถั่วฝักสั้นนี่ รสชาติจะดีกว่าจะหวานๆนิดหนึ่งออกหวานๆแล้วก็ ออกหวานๆแล้วก็กรอบด้วยเพื่อนถ้าใหม่ๆลูกเขาจะใหญ่เนาะเพื่อนถ้าออกผลใหม่ๆก็จะใหญ่เนาะจะสวยนี่ ถ้าปลูกช่วงหน้าหนาวก็จะได้รับน้ำค้างเพื่อนไม่ต้องรดน้ำนี่ ธรรมชาติมากเลย เอาไปตำอร่อยมากเลยถั่วฝักยาวก็ใช้ผัดอย่างเดียว แต่ถั่วฝักสั้นนี่ตำอร่อยเพื่อนผัดก็ได้ตำก็ได้แล้วก็จิ้มน้ำพริกก็อร่อยนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆแถวทุ่งนาเนาะเรานำมาฝากเพื่อนๆ FC ตอนเช้าๆ ก็ ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆเราหวังว่าจะได้รับความบันเทิงในการรับชมเนาะ อาจจะได้สาระไม่ได้บ้างก็ แต่เราก็อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศแถวๆบ้านนอกเราเนาะ